การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ใช่อภิปรายทั่วไปเนี่ยนะครับ ตามมาตรา 152 เนี่ย ตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับทั้ง2 วัน เราจะเห็นชัดเลยว่า พิธาเนี่ยนะครับ ลิ้มเจริญรัตน์พูดเหมือนเป็นนายก เศรษฐาทวีสินเป็นนายกพูดเหมือนเป็นฝ่ายค้านนะ เห็นไหม เกมเมื่อคืนเนี่ยพิธาเนี่ยที่สรุปเนี่ย คือสรุปของพิธาเนี่ยเหมือนคนเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ทั้งที่ว่าเป็นการพูดครั้งสุดท้ายของเขาแล้วเพราะว่า พระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมมีผลวันที่ 10นะครับซึ่งก็วันที่มีผลในวันประชุมสภาก็แปลความกันว่าจบตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทีมงานท่าน นะครับคิดสคริปต์แบบนี้มันไม่ใช่สคริปต์นายกนะ คือสคริปต์นายกเนี่ยมันต้องเรื่องวุฒิภาวะเนี่ย นะครับเรื่องการแสดงวุฒิภาวะการเป็นผู้นำ ไม่ใช่เรื่องการตอบโต้ในลักษณะแมงหวี่แมงวัน นะครับคือสวนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรือแม้กระทั่งกรณีกับคุณชวนอะไรก็ตามนั้น ซึ่งมีถ้อยคำที่แสดงวุฒิภาวะที่เหนือกว่าเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นในนั่นคือสไตล์ของการเป็นพรรคฝ่ายค้าน แต่ว่าเนี่ยนะครับที่พิธาเขาสรุปเมื่อคืนนี้นะครับตอนตี 2เนี่ย นั่นก็คือ วุฒิภาวะคนพูดเหมือนคนเป็นนายก แต่คนเป็นนายกพูดเหมือนตอนคนเป็นฝ่ายค้านนี่คือสภาพประเทศไทย